COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
เฝ้าเดี่ยวจากพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสี่ เฮเบอร์คนเคไนได้แยกตัวออกจากคนเคไนทั้งหลายคือจากพงศ์พันธุ์ของโฮบับพ่อตาของโมเสสมาตั้งเต็นท์อยู่ไกลออกไปถึงต้นโอ๊กในสานันนิมซึ่งอยู่ใกล้เมืองเคเดช เมื่อมีคนไปแจ้งแก่สีเสลาว่าบารักบุตรอาบีโนอัมขึ้นไปที่ภูเขาทาโบแล้ว สีเสลาก็เรียกรถรบทั้งหมดของท่านออกมาเป็นรถรบเหล็กเก้าร้อยคันรวมกับกองทหารทั้งหมดที่ไปด้วยยกไปจากเมืองฮาโรเชตฮาโกยิมไปถึงแม่น้ำคีโชน นางเดโบราจึงกล่าวแก่บารักว่า ลุกขึ้นเถิดเพราะว่านี่เป็นวันที่พระยาเวห์ทรงมอบสีเสลาไว้ในมือของท่าน พระยาเวห์เสด็จนำหน้าท่านไปไม่ใช่หรือ บารักจึงลงไปจากภูเขาทาโบพร้อมกับทหารหนึ่งหมื่นคนติดตามท่านไป พระยาเวห์ทรงทำให้สีเสลาและรถรบทั้งสิ้นอีกทั้งกองทัพทั้งหมดของท่านแตกพ่ายด้วยคมดาบต่อหน้าบารักแล้วสีเสลาก็ลงจากรถรบวิ่งหนีไป และบารักได้ไล่ติดตามรถรบทั้งหลายและกองทัพไปจนถึงฮาโรเชตฮาโกยิม และกองทัพของสีเสลาก็ล้มตายสิ้นด้วยคมดาบไม่เหลือสักคนเดียว สีเสลาวิ่งหนีไปถึงเต็นท์ของยาเอลภรรยาของเฮเบอร์คนเคไน เพราะว่ายาบินกษัตริย์เมืองฮาโชเป็นไมตรีกันกับพงศ์พันธุ์เฮเบอร์คนเคไน ยาเอลจึงออกไปต้อนรับสีเสลาเรียนว่าเจ้านายของดิฉันเชิญแวะเข้ามาเชิญแวะเข้ามาหาดิฉันอย่ากลัวเลยสีเสลาจึงแวะหานางในเต็นท์และนางก็คลุมตัวท่านด้วยผ้าห่ม ท่านจึงพูดกับนางว่าขอน้ำให้เราดื่มสักหน่อยเพราะเรากระหาย นางก็เปิดถุงหนังเอานมให้ท่านดื่มและเอาผ้าคลุมท่านไว้ สีเสลาบอกนางว่าขอยืนเฝ้าที่ประตูเต็นท์ถ้ามีใครมาถามว่ามีใครมาพักที่นี่บ้างจงบอกว่าไม่มี แต่ยาเอลภรรยาของเฮเบอร์หยิบหลักถึงเต็นท์ถือค้อนเดินย่องเข้ามาตอกหลักเข้าที่ขมับของสีเสลาทะลุติดดินขณะเมื่อสีเสลากำลังหลับสนิทอยู่เพราะความเหน็ดเหนื่อย แล้วสีเสลาก็สิ้นชีวิต และดูสิขณะที่บาลากไล่ติดตามสีเสลายาเอลก็ออกไปต้อนรับและเรียนท่านว่า เชิญเข้ามาเถิดดิฉันจะชี้ให้ท่านเห็นคนที่ท่านค้นหาอยู่นั้น บาลากก็เข้าไปเห็นสีเสลานอนสิ้นชีวิตอยู่มีหลักเต็นท์ในขมับ ในวันนั้นพระเจ้าทรงให้ยาบินกษัตริย์คานาอันนอบน้อมต่อคนอิสราเอล และมือของคนอิสราเอลก็ทำต่อยาบินหนักขึ้นทุกทีจนเขาทั้งหลายได้กำจัดยาบินกษัตริย์คานาอันเสีย การช่วยกู้อิสราเอลจากกษัตริย์คานาอันก็กำลังดำเนินต่อไป นะคะ บารักเคลื่อนพลมาถึงภูเขาทาโบโดยมีผู้วินิจฉัยเดโบราเนี่ย ได้ร่วมเดินทางมาด้วย เมื่อสีเสลาแม่ทัพของกษัตริย์คานาอันทราบก็นำทหารพร้อมกับรถรบเหล็กเก้าร้อยคันได้เคลื่อนพลมาถึงแม่น้ำคีโชนตามที่พระเจ้าได้บอกไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ที่จะเดินทางมาแล้วนะคะในซึ่งอยู่ในข้อเจ็ดว่าและเราจะชักนำสิเสลาแม่ทัพของยาบินให้มาพบกับเจ้าที่แม่น้ำคีโชนพร้อมกับรถรบและกองทหารของเขาและเราจะมอบเขาไว้ในมือของเจ้า นะคะดังนั้นเมื่อสีเสลามาถึงตามที่พระเจ้าได้บอกไว้เดโบราก็จึงบอกให้บารักเนี่ยนำกองทัพที่เตรียมมาทั้ง หนึ่งหมื่น คนลงไปสู้รบ พร้อมกับย้ำเตือนพระสัญญาพระเจ้าเพื่อที่จะให้กำลังใจแล้วก็ให้เขาได้มั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงนำหน้าและได้ทรงมอบศัตรูไว้ในมือของเขาแล้ว เพราะว่าความน่ากลัวของเอ่อศัตรูและก็ความได้เปรียบก็คือการที่พวกเขาได้มีรถรบเหล็กที่เป็นอาวุธที่ทรงพลังถึงเก้าร้อยคัน แต่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ไม่สามารถที่จะต้านทานพระเจ้าได้นะคะเราได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในข้อสิบห้าว่าพระเจ้าทรงทำให้รถรบและก็กองทัพทั้งหมดแตกพ่ายด้วยคมดาบ ซึ่งโดยกำลังของมนุษย์แล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยที่แค่มีดาบเป็นอาวุธจะสามารถเอาชนะกองทัพที่มีรถรบเหล็ก แล้วก็เป็นการชนะแบบราบคาบด้วยตามที่พระวจนะได้บอกว่ากองทัพของสีเสลาก็ล้มตายสิ้นด้วยคมดาบไม่เหลือสักคนเดียวนะคะส่วนตัวสีเสลาเองเนี่ยก็ต้องทิ้งรถรบที่พวกคานาอันคิดว่าเป็นความแข็งแกร่งของพวกเขาหนีตายไปแอบซ่อนในเต็นท์ของหญิงที่ชื่อยาเอล ด้วยคิดว่าต้องปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าสามีของเธอเนี่ยจงรักภักดีต่อสีเสลาแล้วก็คงไม่มีใครได้เข้าไปค้นหาเพราะว่าผู้ชายที่ไม่ใช่บิดาหรือสามีเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปในเต็นท์ของผู้หญิงได้ แต่เหตุการณ์ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่สีเสลาคิด เมื่อเขาหลับสนิทไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยเขาก็ถูกฆาตกรรมโดยนางยาเอลนะคะด้วยการใช้ค้อนตอกหลักขึงเต็นท์เข้าไปที่ขมับของสีเสลาเนี่ยจนทะลุติดดิน นั่งหลักขึงเต็นท์เนี่ยมันจะเป็นเหล็กยาวๆที่มีความแหลมที่ปลายนะคะที่ปกติก็ใช้ตอกลงบนพื้นดินก็เพื่อจะขึงเชือกกับตัวเต็นท์ และเมื่อบารัก ไล่ตามสีเสลามาจนถึงเต็นท์ของนางยาเอลเนี่ยก็ได้เห็นว่าสีเสลานั้นสิ้นชีวิตแล้วเป็นไปตามที่เดโบราได้พยากรณ์ไว้นะคะว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะได้รับเกียรติจากการนี้แทนเขานะคะซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็คือนางยาเอลนั่นเอง ชัยชนะของอิสราเอลในครั้งนี้ก็ทำให้กษัตริย์ของคานาอันเนี่ยได้ครั่นคร้ามต่ออิสราเอลจนในที่สุดอิสราเอลก็สามารถกำจัดเขาแล้วก็มีอิสระจากกษัตริย์คานาอันได้ พี่น้องคะเราเมื่อเราได้พินิจพิเคราะห์ในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเพื่อช่วยอิสราเอลแล้วเนี่ยเราได้เห็นว่า ไม่มีสิ่งใดเลยที่พระเจ้าจะทรงทำไม่ได้นะคะ สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ก็กลับเป็นไปได้ ซีเซราดูเหมือนจะได้เปรียบทั้งอาวุธและที่ซ่อน แต่สุดท้ายอิสราเอลก็ชนะกองทัพที่มีรถรบเหล็กได้นะคะ แม้มีอาวุธเพียงแค่ดาบ หรือคนที่ควรจะช่วยเหลือกษัตริย์คานาอันก็กลับเป็นคนที่ประหารซะเองนะคะ เราได้เห็นว่าทุกอย่างที่พระเจ้าได้วางแผนไว้เนี่ยก็จะทรงทำให้สำเร็จ และก็ไม่มีอะไรสามารถต้านทานได้ ดังนั้นเราจึงเป็นอุปกรณ์ที่พระเจ้าจะใช้ให้สามารถทำสำเร็จได้โดยพระเจ้านะคะ ให้เราตัดสินใจทำในสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้เราทำด้วยความมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงนำเรา และที่สำคัญก็คือเราเองก็จะได้เห็นและก็มีประสบการณ์ในความอัศจรรย์ของพระเจ้าที่ทรงทำต่อเราด้วย ดังนั้นถ้าหากเราเองไม่ตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงใช้เรา พระองค์ก็จะทรงใช้คนอื่นแทนเรา เท่ากับว่าเราได้ทิ้งโอกาสและก็พระพรไปอย่างน่าเสียดาย และสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการให้พระเจ้าได้ทรงนำเสมอ เพื่อจะเตรียมหนทางให้แก่เรา ไม่เช่นนั้นแล้วต่อให้เราพยายามแค่ไหนนะคะ ก็คงจะไม่เกิดผล ให้พี่น้องได้อธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าในการตัดสินใจและก็ในทุกเรื่องในชีวิต เพื่อที่เราจะไม่เสียเวลาและก็พลาดที่จะรับพระพรด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ให้เราได้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันค่ะ พระเจ้าเราขอบพระคุณที่ในชีวิตของเราได้เห็นการจัดเตรียมและการทรงนำของพระองค์เสมอ ขอทรงประทานความมั่นใจแก่เราที่ในบางครั้งเราจะเผชิญกับสิ่งที่ดูเหมือนยากและก็เป็นไปไม่ได้ ว่าจะสามารถผ่านไปได้อย่างดีโดยพระองค์ ขอทุกเรื่องในชีวิตและการตัดสินใจของเราก็จะเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าด้วยการที่เราได้พึ่งพาการทรงนำของพระองค์เสมอ และสุดท้ายนี้เราได้สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน